อัลฮัมดุลิลละห์นะครับพี่น้องคืนนี้ผมจะขออนุญาตมาเล่าเรื่องราวนะชีวิตหรือตัวอย่างบรรพชนคนดีๆคนซอและห์หรือเราพูดได้ว่าในยุคสามร้อยปีแรก นะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรับรองคนเหล่านั้นเอาไว้ นั่นคือในยุคของท่าน รอซูลเองและก็บรรดาซอฮาบะห์ตลอดจนบรรดาผู้ที่ ทันมาเห็นซอฮาบะห์เราเรียกว่าตาบีอีน นะครับแล้วก็ทันมาเห็นบรรดาผู้ที่ทันเห็นซอฮาบะห์เราเรียกว่าตาบิตาบีอีน เรื่องราวของคนคนคนนี้นะครับพี่น้องที่ผมจะพูดให้พี่น้องฟังนั่นคือเรื่องราวของตาบีอีนท่านหนึ่ง ตาบีอีนคือใครนะพูดง่ายๆให้เข้าใจพื้นๆ ไม่ต้องลีลาเยอะและไม่ต้องยุ่งยากอะไรทั้งสิ้น ตาบีอีนเนี่ย ก็คือคนที่ทันเจอกับซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับเจอกับท่านนบีมุฮัมมัดนะฮะ โอเคเดี๋ยวพวกคำถามหรือว่าความเห็นจะพูดคุยเดี๋ยวท้ายผมบรรยายนะครับเดี๋ยวผมเปิดโอเพนให้สักครู่นะฮะเพราะตอนนี้อ่านไม่ทันจริงๆขอมาอัพนะครับ บอกว่าตาบีอีนก็คือคนที่ทันเจอกับซอฮาบะห์ของท่านนบี วันนี้ตาบีอีนท่านหนึ่งพี่น้องผมจะคุยเรื่องราวของท่านในบางส่วน ชื่อของท่านคือท่านซะอีดบินจุบัยรอฎิยัลลอฮุอันฮุรอฮิมะฮุลลอฮ์นะฮะ ท่านซะอีดบินจุบัยนะครับพี่น้องนะฮะ ซะอีดบินจุบัยเนี่ยพี่น้องเป็นเขาเรียกว่าอิหม่ามท่านหนึ่งอิหม่ามมุตตาบีอินอิหม่ามหรือบรรดาเป็นคนอาเลมคนหนึ่งนะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความเด็ดขาด นะในเรื่องความรู้ของท่านเฉียบขาดมากตลอดจนความกล้าหาญของท่าน ท่านซะอีดบินจุบัยเนี่ยนะพี่น้องแน่นอนท้ายที่สุดของชีวิตท่านท่านถูกฆ่า ท่านถูกประหารชีวิตพี่น้องด้วยกับฝีมือของฮัจญาจบินยูซุฟนะซึ่งเป็นมุสลิมเหมือนกันพี่น้องตอนนั้นแต่ฮัจญาจบินยูซุฟเนี่ยเป็นผู้นำที่ค่อนข้างที่จะมีประวัติในการ เข็นฆ่าและก็ประหารชีวิตสังหารกับผู้ที่เห็นต่างกับตัวท่าน นะพี่น้องนี่แสดงว่าผู้นำแบบสไตล์อย่างเงี้ยมันมีมานานแล้วพี่น้อง นะครับฮัจญาจบินยูซุฟคือผู้นำคนหนึ่งที่เป็นแบบนั้น นะท่านซะอีดบินจุบัยเนี่ยเป็นอาเลมเป็นอุลามะ นะครับเป็นนักวิชาการ นะครับเป็นนักวิชาการอิสลามพี่น้องและก็ได้รับการยกย่องจากบรรดาตาบีอีนนะครับว่าท่านคืออิหม่ามคนหนึ่งท่านคือผู้นำคนหนึ่งที่มีความเข้าใจและลึกซึ้งในศาสนามาก ซะอีดบินจุบัยถูกฮัจญาจบินยูซุฟเนี่ยตัดคอพี่น้องประหารชีวิตด้วยการตัดคอ นะผมจะเล่าเรื่องราวนิดหนึ่งก่อนที่ฮัจญาจจะถูกประหารชีวิตเนี่ยฮัจญาจบินยูซุฟเรียกจับตัวท่านซะอีดบินจุบัยเนี่ยมาอยู่ต่อหน้าแล้วพูดคุยถามไถ่ ฮัจญาจในฐานะผู้นำพูดจาดูถูกต่อซะอีดบินจุบัยแต่ท่านซะอีดบินจุบัย รอยมะฮุลลอฮ์ท่านตอบแต่ละคำถามต่อฮัจญาจผู้นำคนนี้เนี่ยพี่น้องไม่มีคำว่ากลัวเลย มีแต่ความกล้าหาญมีแต่การพูดความจริงไม่มีคำว่ากลัวใดๆทั้งสิ้นอัลลอฮ์ถอดความกลัวออกจากใจท่านซะอีดผู้นำชั่วที่อยู่ต่อหน้าท่านซะอีดสามารถพูดความจริงได้อย่างหมดเปลือกไม่มีกลัวใดๆทั้งสิ้นนี่คือหะดีษหนึ่งพี่น้องที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวนะครับบอกว่าอัฟดอลุลญิฮาดนะครับการญิฮาดที่ดีที่สุดกะลิมะตุลฮักอินดะซุลตานิลญาอิรนะครับอัลกอมะกอลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการญิฮาดที่ประเสริฐที่สุดที่ประเสริฐมากๆพี่น้องนั่นคือการที่พูดความจริงต่อหน้าผู้นำที่ชั่วนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดในสมัยตาบีอีนพี่น้องผู้นำเขามีความอธรรม ซะอีดบินจุบัยเป็นอุลามะเป็นนักวิชาการอิสลามพี่น้องสามารถที่จะพูดคุยกับฮัจญาจบินยูซุฟได้อย่างหมดเปลือกไม่กลัวใดๆทั้งสิ้นเพราะอะไรถึงไม่กลัวพี่น้องเพราะท่านซะอีดบินจุบัยเป็นอาลิมเป็นอุลามะเป็นนักวิชาการมีความรู้เรื่องอิสลามและมีความรับผิดชอบต่อสังคมท่านจึงพูดต่อหน้าฮัจญาจสุดท้ายฮัจญาจพูดไปพูดมาพี่น้องท่านซะอีดไม่มีทีท่าว่าจะอ่อนให้ พี่น้องคนดีไม่จำเป็นต้องอ่อนให้คนชั่ว ต่อให้คนชั่วมีอำนาจมากขนาดไหนคนดีคือคนดีพี่น้องเขายอมตายดีกว่ายอมสยบไอ้ความชั่วซะอีดบินจุบัย <coughs> จึงยืนหยัดในคำตอบของเขาพูดจนสุดท้ายฮัจญาจบินยูซุฟตอนนั้นจึงสั่งทหารของท่านนะครับ ให้ ประหารชีวิตซะอีดบินจุบัย นะ เมื่อจะประหารชีวิตซะอีดบินจุบัยพี่น้องครับ ซะอีดบินจุบัยนะครับพี่น้องถูกคำสั่งจากฮัจญาจเนี่ยให้หันหน้าเนี่ยออกไปจากกิบลัตนะฮัจญาจไม่ยอมให้ท่านซะอีดเนี่ยหันหน้าไปทางกิบลัตพี่น้องเอาซะอีดคว่ำหน้าลงเมื่อซะอีดคว่ำหน้าลงพี่น้องท่านซะอีดอ่านอายะห์กุรอาน นะครับก็คือจากดินนี่เราสร้างเจ้านั่นหมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรามาจากดินและสุดท้ายเราก็กลับไปสู่ดิน พี่น้องเมื่อซะอีดอ่านอย่างนี้พี่น้องครับฮัจญาจบินยูซุฟจึงสั่งใช้ให้ทหารเนี่ยตัดคอซะอีดทันที นะตัดคอทันทีพี่เนี่ยปิดประตูหน่อยลูก เสนียปิดประตูหน่อย ปิดประตูนะฮะสั่งให้ฮัจญาจสั่งให้ทหารของท่านเนี่ยตัดคอซะอีดออก เชื่อพี่น้องครับจังหวะที่ทหารของฮัจญาจ เอามีดดาบลงที่คอท่านซะอีดบินจุบัยเนี่ย เมื่อตัดไปพี่น้องที่รักในประวัติศาสตร์ของท่านซะอีดนะพี่น้องประวัตินักประวัติศาสตร์อิสลามบันทึกเอาไว้ว่า ศีรษะท่านซะอีดหลุดทันทีพี่น้องครั้งเดียว เมื่อหลุดเนี่ย มันกลิ้งออกไปสามครั้งนะครับมันกลิ้งออกไปสามครั้ง แต่ศีรษะหลุดแล้ว ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้น ได้มองเห็นและได้รับรู้ข้อมูลตรงนั้นอย่างชัดเจนว่า ศีรษะของท่านซะอีดบินจุบัยที่หลุดออกมาจากตัวเนี่ย สามารถ กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ได้ พี่น้องสามครั้งจนศีรษะหมุนรอบที่สาม ชีวิตท่านก็จบ ศีรษะที่หลุดไปแล้วพี่น้องแต่ในขณะที่หลุดในขณะที่กลิ้งอยู่ศีรษะของท่านซาอิดบินจุบัยสามารถกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ได้ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอะไรพี่น้องมันคานะฟีอาคิรกะลามิลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ดะคลัลญันนะห์ใครก็ตามที่คำสุดท้ายของชีวิตเขาคือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เขาจะได้เข้าสวรรค์ ท่านซาอิดกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ได้ยังไงพี่น้องไม่มีใครสอนท่าน ศีรษะที่หลุดออกจากร่างกายแล้ว ในขณะกลิ้งอยู่สามารถกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ได้อย่างชัดเจนทั้งหมดมาจากใครพี่น้องมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาจากพระผู้เป็นเจ้า วันนี้ผมวันนี้ท่านนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกคนในยุคปัจจุบันเนี่ยนะพี่น้องหัวยังไม่ทันหลุดจากร่างเลยพี่น้องเวลาจะตายเรายังไม่สามารถจะกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ได้ด้วยซ้ำ เรายังไม่สามารถจะกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ได้ด้วยซ้ำแต่ซาอิดบินจุบัยหัวหลุดออกไปแล้วยังกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ได้นี่ชีวิตเขาเนี่ยเขาอยู่แบบไหนและสิ่งที่เกิดเหตุการณ์มหัศจรรย์ยิ่งกว่านั้นนะครับพี่น้อง เมื่อศีรษะท่านซาอิดหลุดเนี่ยเลือดมันพุ่งออกอย่างมากพี่น้องเลือดไหลออกมากเลือดไหลชนิดที่ว่าไหลเยอะมากๆจนฮัจญาจบินยูซุฟนะครับพี่น้องถามกับทหารของท่านว่าที่เป็นหมอที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางแพทย์ทำไมเลือดของท่านซาอิดจึงออกมาเยอะขนาดนี้ ทำไมเลือดของท่านซาอิดจึงไหลเยอะขนาดนี้ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ หมอที่อยู่ตรงนั้นบอกว่าเพราะซาอิดเนี่ยตอนที่ถูกฟันคอเนี่ยหัวใจเขาสงบ เมื่อใดหัวใจสงบเลือดมันจะสูบฉีดดีจากหัวใจพี่น้อง ทำไมซาอิดบินจุบัย ดาบอยู่ต่อหน้า ความตายอยู่ตรงหน้า ดาบกระบี่พี่น้องมีดฟันมาอยู่ที่คอแต่หัวใจทำไมสงบเพราะเขาอยู่กับอัลลอฮ์ตลอดเวลาเมื่อหัวใจสงบมาชาอัลลอฮ์เลือดมันจะไหลดีพี่น้องจริงๆนะครับสังเกตนะพี่น้องเวลาเราตื่นเต้นมากๆเนี่ยเลือดมันจะไม่ค่อยออก ทำไมวัวเนี่ยที่เราเชือดกุรบานที่ผ่านมาและยังมีเชือดอยู่ในวันตัชริกนี้เนี่ย สาสาเหตุอะไรรู้ไหมพี่น้องทำไมสัตว์เนี่ยเราต้องเอ่ยชื่ออัลลอฮ์ก่อนจะเชือดมัน บิสมิลลาห์วัลลอฮุอักบัร บิสมิลลาห์วัลลอฮุอักบัรเอ่ยชื่ออัลลอฮ์ให้มันได้ยินก่อนที่จะเชือดมันกิน พี่น้อง นักวิชาการอธิบายว่าสัตว์เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นวัวจะเป็นแพะจะเป็นไก่หรือจะเป็นสัตว์อะไรก็แล้วแต่ที่เราเชือดทานเนี่ย เวลามันได้ยินชื่ออัลลอฮ์พี่น้องบิสมิลลาห์ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ หัวใจของสัตว์มันจะสงบ หัวใจของสัตว์มันจะสงบมันจะไม่กลัวมันจะสงบเมื่อสงบเนี่ยเวลาเชือดมันแล้วพี่น้องเลือดมันจะออกเยอะ เลือดมันจะออกเยอะเมื่อเลือดมันออกเยอะเนี่ยไอ้สิ่งสกปรกในร่างกายเนี่ยมันออกหมดเลยพี่น้องโรคต่างๆมันออกมาหมดบางคนถามว่าทำไมอิสลามไม่กินเลือดล่ะครับไอ้เลือดที่เป็นก้อนที่ตักเรามาใส่ในก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บก๋วยอะไรบ้างอะบอกมุสลิมไม่กินเลือดที่แบบนั้นนะแต่ถ้าเลือดติดกระดูกอันนั้นไม่มีไม่ไม่พลื้มไม่มีปัญหา พี่น้องอาจจะสงสัยว่าทำไมมุสลิมถึงไม่กินเลือด ดัมมัสฟูเลือดที่เวลาเราเชือดเลือดแล้วมันไหลออกเลือดที่มันพุ่งออกเลือดเราไม่กิน นี่บางแอดอยู่กับผมด้วยบางพอสวัสดิ์ให้ความรู้กับผมนะพี่น้องบางแอดหรือลูกพี่ผมนี่ แกบอกว่าแกพูดให้กับเพื่อนคนไม่ใช่มุสลิมครั้งหนึ่งสวยงามมากแกบอกดูนะเราไปโรงพยาบาลเนี่ยเราเอาเลือดจากนิ้วเราหยดนิดเดียวเอง เลือดหยดเดียวพี่น้อง <coughs> ตรวจโรคได้สารพัด มีความดันไหมมีเบาหวานไหมมีอะไรไหมตรวจจากเลือดนิดเดียวเอง เลือดมันแหล่งรวมโรคชนิดหนึ่งฉะนั้นวันนี้อย่าอย่าว่าแต่กินเลยพี่น้อง เลือดถ้าเรารู้ว่ามันปนกับอะไรมาบ้างนะครับมุสลิม เราแทบจะไม่อยากสัมผัสมันด้วยซ้ำอิสลามจึงห้ามมาหมดไงพี่น้องครับเลยบอกว่า ท่านซะอีดหัวใจสงบจึงปราศจากความกลัววันนี้ใจเราไม่สงบเลยกลัวทุกอย่าง นะครับเลยกลัวทุกสิ่งอย่างผมเลยบอกพี่น้องครับว่านี่คือซะอีดแต่วันนี้เนี่ยเราจะย้อนไปดูนิดนึงว่าท่านซะอีดมีชีวิตยังไงนะมีชีวิตยังไงทำไมเวลาตายอัลลอฮ์จึงให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นได้ บางช่วงบางตอนของท่านซะอีดพี่น้อง ท่านซะอีดบินจุบัยได้เคยกล่าวไว้ครั้งหนึ่งว่านี่คือวิถีชีวิตท่านนะครับ เป็นเวลาสี่สิบปีนะพี่น้องเป็นเวลาสี่สิบกว่าปีท่านซะอีดบอกนะบอกว่า ท่านซะอีดเนี่ย <coughs> ละหมาดสี่สิบกว่าปีเนี่ยนะ โดยที่ท่านไม่รู้เลยว่าใครอยู่ข้างขวาของท่านและใครอยู่ข้างซ้ายของท่านสี่สิบกว่าปีพี่น้องละหมาดโดยที่ไม่รู้ว่าใครอยู่ข้างขวาหรือข้างซ้าย เพราะอะไรครับพี่น้องที่รักที่มีเกียรติเพราะท่านซะอีดบอกว่า ตั้งแต่ฉันได้ยินท่านอิบนุอับบาสพูดเอาไว้ว่าอัลคุชูอฟิสศอลาห์ การคุชูในละหมาดที่ถูกต้องที่ดีที่สุด นั่นก็คือท่านจะต้องไม่รู้อัลลายะริฟุลมุศลิ ผู้ละหมาดจะต้องไม่รู้ว่านะครับมันอะลายามีนิฮิ วะชิมาลิฮิ เขาจะต้องละหมาดโดยไม่รู้ว่าใครอยู่ข้างขวาเขาและใครอยู่ข้างซ้ายเขาเมื่อใดพี่น้องละหมาดได้ขนาดนี้ไม่รู้ว่าใครยืนข้างขวาไม่รู้ว่าใครยืนข้างซ้ายนี่คือการคุชูที่ละหมาดที่สุด นะฮะอันนี้มัสยิดในหมู่บ้านเรา นะในหมู่บ้านเราเพราะถ้าเราไปละหมาดข้างนอกเราไม่รู้อยู่แล้วว่าใครแต่เรารู้ว่าหน้ามันเป็นใครนี่ในหมู่บ้านเราเรารู้ว่าชื่อไอ้มัดไอ้ซ้ออะไรก็แล้วแต่แต่เวลาเราละหมาดพี่น้อง เราไม่รู้ด้วยซ้ำความรู้สึกเราไม่ได้อยู่กับคนข้างๆแต่มุ่งกับอัลลอฮ์ละหมาดเมื่อใดที่พี่น้องละหมาดได้อย่างนี้อัลฮัมดุลิลละห์นี่คือละหมาดที่มีคุชัวตามที่ท่านอิบนุอับบาสได้กล่าวเอาไว้วันนี้อย่าว่าแต่คนข้างๆพี่น้องเรารู้แม้กระทั่งคนหัวซับนั่นเป็นใครเรายังรู้เลย ละหมาดเราไม่คุชัวละหมาดเราไม่มีสมาธิละหมาดเราจึงยับยั้งความชั่วความเลวเราไม่ได้พี่น้องละหมาดแล้วใจยังต่ำละหมาดแล้วใจยังสามมีแหละครับอาจารย์คนละหมาดแล้วเป็นคนชั่วเยอะแยะมีแหละครับละหมาดแล้วนินทาเพียบมีละละหมาดแล้วก็เป็นคนไม่ดีมีเพียบมีเพียบพี่น้องเพราะอะไรเพราะละหมาดยังไม่บรรลุเป้าแค่นั้นเองนะครับละหมาดยังไม่บรรลุเป้า นี่คือการละหมาดที่ท่านซะอีดทำสี่สิบกว่าปีพี่น้องท่านซะอีดละหมาดแบบนั้นไม่รู้ว่าใครอยู่ข้างขวาและใครอยู่ข้างซ้ายบางครั้ง ท่านซะอีดบินมุซัยยิบพี่น้องละหมาดในเกียมุไลตะฮัจญุดของท่าน อายะเดียวท่านอ่านวนยี่สิบกว่ารอบพี่น้องครับ ยี่สิบกว่ารอบแค่อายะเดียววัตตะกูเยามันตุรญะอูนฟีฮิอิลัลลอฮ์จงกลัวในวันหนึ่งที่พวกท่านทั้งหลายจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ ท่านซะอีดอ่านอายะเดียวนะพี่น้องวนยี่สิบกว่ารอบร้องไห้ด้วยอ่านตะวัจจุและมุจะเขาเรียกว่าตั้งใจจริงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือการละหมาดของท่านซะอีด ชีวิตของท่านจึงเป็นแบบนี้ตลอดจนวินาทีสุดท้ายพี่น้องครับ วินาทีสุดท้ายมาชาอัลลอฮ์ ฮัจญาจนะส่งเขาเรียกว่าส่งแม่ทัพคนหนึ่งชื่อมุลตะมิส นะชื่อมุลตะมิสมุลตะมิสนี่เป็นแม่ทัพนะครับพี่น้องเป็นมุสลิม แล้วก็ส่งกองทัพหรือกองทหารเล็กๆยี่สิบคนไปกับมุลตะมิสเพื่อจะไปจับตัวซะอีดบินบินจูบัยร์มาลงโทษ ไปจับตัวซะอีดพี่น้องในขณะระหว่างเดินทางไปพี่น้องมุลตะมิสกับกองทหารของท่านประมาณยี่สิบคน ไปจับตัวคนคนเดียวนะครับพี่น้องและซะอีดบินจูบัยร์เป็นนักวิชาการ ไม่ใช่เป็นนักรบเป็นนักวิชาการนะฮะเป็นคนมีความรู้เป็นคนเคร่งครัดศาสนาจะไปจับตัวซะอีดบินจูบัยร์เอากองกำลังไปยี่สิบคน นะพี่น้อง ระหว่างทางเดินไปเนี่ยมุลตะมิสกับกองทหารของเขาเนี่ยยี่สิบกว่าคนผ่านหน้าบ้านบาทหลวงคนหนึ่งนะบาทหลวงนะครับพี่น้อง บาทหลวงคนที่เห็นเนี่ยก็ถามมุลตะมิสกับพรรคพวกว่าจะไปไหน ท่านจะไปไหนกัน มุลตะมิสกับพรรคพวกก็บอกบาทหลวงว่าเราเนี่ย จะไปจับตัวชายคนหนึ่งซะอีดบินจูบัยร์ซึ่งผู้นำของเราต้องการให้จับตัวครับ นะก็บอกลักษณะของซะอีดบินจูบัยร์ให้บาทหลวงรู้พี่น้องบาทหลวงกันบอกทันทีว่าอยู่ตรงนู้นตรงนู้น ซะอีดบินจูบัยร์ก็ไปกองทัพมุลตะมิสก็ไปที่ซะอีดบินจูบัยร์พี่น้อง ระหว่างนั้น เมื่อไปถึงบ้านซะอีดบินจุบัยรนะครับรอฮิมะฮุลลอฮ์ มุลตะมิสกับแม่กับกองทหารของเขาเนี่ย ก็เห็นซะอีดบินมุบินจุบัยกำลังละหมาดอยู่ กำลังละหมาดพี่น้องครับ แล้วก็สุญูดนานมากนะครับ สุญูดนานมาก หลังจากนั้นมุลตะมิสกับพรรคพวกก็ให้สลามกับท่านซะอีดบินจุบัยเพราะมุสลิมกับมุสลิม นะอัสสลามุอะลัยกุมเมื่อให้สลามพี่น้อง เมื่อซะอีดละหมาดเสร็จ ขอดุอาอะไรเสร็จท่านซะอีดก็ตอบสลาม มุลตะมิสก็แสดงตัวทันทีว่าเราเนี่ยฮัจญาจคอลิฟะห์ใช้ให้มาจับท่านไปส่งตัว ท่านซะอีดบินจุบัยเชื่อไหมครับพี่น้องว่าเมื่อท่านได้ยินว่าคนจะมาจับตัวท่าน ท่านไม่มีท่าทีจะหนี ท่านไม่มีท่าทีหวาดกลัวหรือจะ ปฏิเสธใดๆเลย ท่านยอมเชิญ นะเชิญนี่คือคนที่หัวใจอยู่กับอัลลอฮ์โดยโดยโดยหมดหัวใจแล้วพี่น้อง ซะอีดบินจุบัยเชิญจับตัวไปได้เลย ท่านซะอีดบินจุบัยเดินตามมุลตะมิสกับพรรคพวกไปยี่สิบกว่าคนพี่น้องจับคนคนเดียว นะและเป็นนักวิชาการเป็นอาเลมอุลามะด้วย ระหว่างทางเดินไปพี่น้องก็ผ่านมาบ้านบาทหลวงนี่อีกครั้ง นะ ปรากฏว่าช่วงนั้นเป็นเวลาจะพลบค่ำ บาทหลวงจึงบอกกับมุลตะมิสกับพรรคพวกว่า ท่านจับซะอีดบินจุบัยได้หรือยัง นะท่านจับซะอีดได้หรือยัง กองทหารนั้นก็บอกว่าเราจับได้แล้วนี่คือซะอีดบินจุบัยจับมาแล้วพี่น้องครับ เมื่อบาทหลวงเห็นซะอีดบินจุบัยพี่น้องครับ <coughs> เมื่อบาทหลวงเห็นซะอีดบินจุบัย กับพรรคพวกที่จับมาเนี่ย บาทหลวงจึงบอกกับกองทหารว่า นี่มันดึกแล้วนะนี่มันจะพลบค่ำ ขอให้พวกท่านเนี่ยค้างคืนที่บ้านฉันก่อนนะแล้วค่อยเดินทางต่อวันพรุ่งนี้นี่บาทหลวงเป็นคนพูดนะพี่น้อง ค้างคืนที่บ้านก่อนแล้วก็ค่อยเดินทางต่อในวันพรุ่งนี้ เพราะที่นี่เนี่ยนะเวลากลางคืนเนี่ย สิงโตจะชุมมาก ในอดีตสิงโตเหมือนกับแมวเลยนะพี่น้องออกเยอะมาก บริเวณนี้สิงโตจะชุมมากขอให้พวกท่านนอนพักที่อาสมฉันก่อนที่บ้านฉันก่อนแล้วค่อยเดินทางต่อไปในวันรุ่งขึ้น มุลตะมิสกับกองทหารพี่น้องยี่สิบกว่าคนจึงตกลงนะฮะ ขึ้นนอนที่บ้านบาทหลวงคนนี้ และยี่สิบกว่าคนขึ้นหมดเลยพี่น้อง ซะอีดบินจุบัยปฏิเสธไม่ยอมขึ้นอาสมบาทหลวงคนนี้ มาชาอัลลอฮ์ ซะอีดไม่ยอมขึ้นพี่น้อง กองทหารก็ถามซะอีดว่าทำไมท่านไม่ขึ้น ท่านนะฮะท่านคิดจะหนีใช่หรือไม่ซะอีดบอกฉันขออยู่ข้างล่าง พวกทหารก็เลยถามกับท่านซะอีดว่าท่านคิดจะหนีใช่ไหม ท่านคิดจะหนีใช่ไหม พี่น้องพอบอกท่านคิดจะหนีใช่ไหมเนี่ยนะครับพี่น้อง ท่านซะอีดบินจุบัยจึงตอบว่า เราไม่ได้คิดจะหนีแต่ฉันไม่ต้องการที่จะนอนพักบ้านมุชริกโดยเด็ดขาดมาชาอัลลอฮ์นี่คือจุดยืนของซาอิดบินจุบัยพี่น้องฉันไม่ต้องการจะอาศัยนอนที่บ้านคนที่ทำชีริกกับอัลลอฮ์ นี่คือจุดยืนของซาอิดฉันไม่ต้องการฉะนั้นฉันให้สัญญาพี่น้องซาอิดวัลลอฮ์สาบานด้วยนามของอัลลอฮ์ว่าซาอิดจะไม่หนีไปไหน บรรดาทหารทั้งหมดและบาทหลวงที่อยู่ตรงนั้นตกใจพี่น้องในคำพูดของซาอิดแต่ก็ยินยอมให้ท่านซาอิดนอนอยู่ข้างล่าง ผู้คนจึงขึ้นเป็นบ้านหมดนะพี่น้องบนอาสมหมดเลย ซาอิดบินจุบัยอยู่ข้างล่างคนเดียวพี่น้องท่ามกลางความมืด นะครับ เมื่อเข้าสู่ความมืดพี่น้องครับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ซาอิดบินจุบัยจึงลุกขึ้นและทำการละหมาดทันทีในชีวิตของท่านเมื่อเข้าพบค่ำปั๊บหลังอิชาท่านละหมาดเกียมุลไลยืนละหมาดทันทีพี่น้อง ขณะที่ซาอิดยืนละหมาดยามดึกอยู่นั้น ปรากฏว่า บาทหลวงแอบดูอยู่นะครับพี่น้องกับกองทหารทั้งหมด บาทหลวงแอบดูที่ช่องรูเนี่ยนะพี่น้องและก็กองทหารทั้งหมดแอบดูซาอิดอยู่คนอะไรพี่น้องจะไม่กลัวสิงโต นะคนอะไรที่จะกล้าอยู่เพียงลำพังใต้ถุนบ้านกับ กลางป่าที่มีสิงโตเต็มไปหมดอย่างนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ บรรดากองทหารแอบดูบาทหลวงแอบดูด้วย เห็นท่านซาอิดบินจุบัยยืนละหมาดอย่างสงบนิ่งมาชาอัลลอฮ์อะลาบิซิกริลลาห์ตัตมะอินุลกุลูบการรำลึกถึงอัลลอฮ์ไม่ใช่เหรอทำให้จิตใจเจ้าสงบ ท่านซาอิดนึกถึงอัลลอฮ์ละหมาดพี่น้องคุชัวสมาธิมาก ยืนอย่างสงบนิ่ง ละหมาดอย่างนิ่ง ยะซากุมุลลอฮ์ค็อยรอนอัลลอฮ์แม่ค้าหน้าแว่นเอาน้ำมาเสิร์ฟชาแล้วนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์ นะฮะ ซาอิดบินจุบัยละหมาดอย่างสงบนิ่งนะนิ่งแบบนั้นพี่น้อง และในขณะเดียวกัน มันก็มีลูกๆสิงโตตัวเล็กๆ วิ่งออกมาหาซาอิดบินจุบัยออกมาจากป่าพี่น้องถึงเวลาหากินมานะ เมื่อมันออกมาเนี่ย ปรากฏว่ามันมาใกล้กับท่านซาอิดบินจุบัย นะมาเล่นมาอะไรของมันเสร็จแล้วพอมาใกล้กับท่านซาอิดบินจุบัยที่กำลังยืนละหมาดอยู่เนี่ย ฝูงสิงโตที่มาตัวนี้เนี่ยนะพี่น้อง ลูกๆสิงโตที่มาเนี่ยปรากฏว่าเมื่อถึงที่ซาอิดบินจุบัยยืนละหมาดอยู่เนี่ยมันหมอบลงเลยพี่น้อง มันไม่ได้กัดท่านซาอิด มันไม่ได้คำรามท่านซาอิดแต่เมื่อมาถึงซาอิดมันหมอบตัวลงทันที และแม่ของมันตัวผู้ฝูงของมันที่มาถึงเนี่ยสิงโตตัวใหญ่ๆเมื่อมาถึงท่านซาอิดที่กำลังยืนอิบาดัตต่ออัลลอฮ์อยู่เนี่ยพวกมันทั้งหมดก็นอนหมอบลงหมดเลยพี่น้องไม่มีตัวไหนกัดหรือแม้แต่ข่วนท่านซาอิดแม้แต่รอยเล็บเดียว พี่น้องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อยู่ภายใต้สายตาของบาทหลวงคนนี้ อยู่ภายใต้สายตาของกองทหารกองนี้ บอกลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อันนี้เนี่ย มันไม่ใช่เหตุการณ์ธรรมดาพี่น้อง ทำไมสิงโตจึงสยบกับชายคนนี้ เขาไม่มีดาบเขาไม่มีกองทหารเขาไม่มีอาวุธ เขามีแค่หัวใจกับอัลลอฮ์แค่นั้นเองสิงโตทุกตัวยอมสงบพี่น้อง จนกระทั่งรุ่งเช้าสิงโตก็เดินทางกลับไปที่รังของมัน บาทหลวงลงมาคนแรกจากอาสมนะพี่น้องเข้ามาหาซะอีดบินจุบัย ถามเรื่องราวว่าหลักศาสนาของท่านเนี่ยมันเป็นยังไง สุดท้ายพี่น้องบาทหลวงจะรับอิสลาม บาทหลวงจะรับอิสลามพี่น้องเพราะเห็นชัดเจนแล้วว่าคนคนนี้ เชื่อมั่นในอัลลอฮ์อย่างแท้จริง ซะอีดอธิบายเรื่องกุรอานให้บาทหลวงฟัง เรื่องซุนนะห์ให้บาทหลวงฟังเรื่องหลักชะรีอะห์ให้บาทหลวงฟังหลักอิสลามทั้งหมดให้บาทหลวงฟังคนถ้าไม่อคตินะพี่น้องฟังเรื่องราวอิสลามเขาจะเข้าใจทันทีเขาเปิดหัวใจสุดท้ายรับอิสลาม ทหารยี่สิบกว่าคนที่มาและจับตัวซะอีดทำรุนแรงกับซะอีดตอนแรกเมื่อเห็นเหตุการณ์นั้นลงมาหาซะอีดจับมือซะอีดจูบพี่น้อง บอกซะอีดบินญุบัยซะอีดบินจุบัย พวกเราเนี่ย ก่อนจะออกมานี่เนี่ย ฮัจญาจได้ให้เราสาบานเอาไว้ว่า ถ้าเจอตัวซะอีดแล้วเราไม่จับหรือจับแล้วปล่อยตัวไปเนี่ยเราต้องกลับไปหย่าภรรยาเราพี่น้องนี่คือคำสัญญาที่ฮัจญาจทำเอาไว้กับกองทัพ แต่วันนี้เนี่ย เราเห็นท่านแล้วท่านเป็นคนยังไง ท่านจงทำเถอะในสิ่งที่ท่านต้องการซะอีด ถ้าท่านต้องการจะหนีจะออกไปจะหนีออกไปจากพวกเราเราจะปล่อยท่านเลย เราจะไม่จับท่านแล้วเพราะท่านเป็นคนดีจริงๆพี่น้องคนดีคือคนดีนะ ต่อให้ถูกใส่ร้ายยังไงมันก็คือคนดี ต่อให้คนทั้งโลกจะด่ามันเป็นคนเลวมันก็คือคนดีเพราะคนดีคือคนดี คนดีไม่ต้องมีกำลังเยอะพี่น้องคนดีไม่ต้องมีอิทธิพลมากคนดีมีกำลังที่เขามองไม่เห็นคนดีมีพลังที่ไม่มีใครเข้าใจนั่นคือพลังแห่งความดีจากอัลลอฮ์พี่น้อง บอกซะอีดเราพร้อมจะปล่อยท่านเราพร้อมจะรับโทษกับฮัจญาจเรายอมเจ็บเพื่อให้ท่านปลอดภัย พี่น้อง บรรดาทหารพี่น้องยอมอย่างนั้นแล้วทำไมถึงยอมให้กับซะอีดพี่น้องเพราะยอมรับในความดีของท่านซะอีด ซะอีดจึงบอกกับกองทหารทั้งหมดว่าไม่ต้องหรอกฉันพอใจในการกำหนดของอัลลอฮ์ท่านจับตัวฉันไปเถอะฉันเตรียมตัวไว้แล้วแล้วฉันก็ต้องการจะไปกับท่าน บรรดาทหารบอกว่าฉันหวังว่าฉันอยากจะไม่พบท่านตั้งแต่แรกจริงๆซาอิดเอ๋ย แต่สุดท้ายท่านซาอิดยอมรับในการกำหนดของอัลลอฮ์ฉันละหมาดเมื่อคืนฉันดุอาฉันนึกถึงอาซาบกุโบรฉันดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉันเตรียมตัวทั้งหมดทุกอย่างแล้วจงพาฉันไปหาฮัจญาจ นั่นน่ะนะครับ กองทหารจึงพาตัวท่านซาอิดบินจุบัยมาพบกับฮัจญาจบินยูซุฟแล้วเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นที่ผมเล่าตอนแรกฮัจญาจบินยูซุฟนะครับก็ได้ประหารชีวิตซาอิดบินจุบัย อย่างตัดคอนะพี่น้องแต่หัวใจที่สงบของท่านซาอิดมาชาอัลลอฮ์ไม่สามารถสร้างความหวาดกลัวใดๆให้ท่านเลยเพราะหัวใจท่านมีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเต็มร้อยไปหมดนี่คือหัวใจของวีรบุรุษที่ชื่อซาอิดบินจุบัยหัวใจที่เขาไม่เคยกลัวอะไรทั้งสิ้นพี่น้องไม่ว่าคนข้างหน้าจะเป็นใครก็ตามเขาเชื่อมั่นในความดีในอีหม่านที่เขายึดติดเนี่ยนะพี่น้องเขาพร้อมที่จะพูดความจริงนะครับต่อหน้าผู้ปกครองที่ชั่วต่อหน้าผู้ปกครองที่ซอเลมที่อาธรรมต่อหน้าคนที่ทำผิดซาอิดกล้าที่จะพูดนี่คือนักวิชาการอิสลามที่แท้จริงวันนี้ผมวันนี้เราคนทั่วไปนักวิชาการเราในยุคนี้พี่น้องเราไม่สามารถจะเทียบได้กับนักวิชาการแบบนั้นนั่นคือระดับนักวิชาการจริงๆของผมนี่ก๊อปเลียนแบบ ผมนี่ระดับก๊อปปี้พี่น้องคนอื่นอาจจะดีกว่าผมแต่วันนี้ผมแค่ระดับก๊อปปี้พี่น้องก๊อปอาจจะเกรด ซี ด้วยซ้ำฉะนั้นอินชาอัลลอฮ์ขอดุอานะครับพี่น้องให้ความเคร่งครัดและความยืนหยัดของบรรดาอุลามะในอดีตนะครับของโลกอิสลามที่เขายืนหยัดขอให้ยืนหยัดมาสู่กลุ่มชนรุ่นหลังอย่างพวกเราด้วยนะครับอินชาอัลลอฮ์อามีนนะครับเอาเลยนะฮะ ก็เรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องค่ำคืนนี้ตอนนี้ ใครมีจะพูดคุยหรือจะทักทายถามไถ่เชิญนะผมก็ขอบคุณเหมือนเดิมนะครับพี่น้องข้างหลังผมนะข้าวเกรียบแม่ค้าหน้าแว่นพี่น้องเคยกินแล้วก็ขอบคุณมากใครอยากจะชิมอยากจะกินก็ inbox สั่งกันเข้ามานะพี่น้องขอบคุณมากนะ ผมก็บรรยายด้วยทำงานด้วยศาสนาด้วยขายของด้วยวาดรูปด้วยทำหมดเลยนะครับ ตอนนี้ใครมีคำถามอะไรที่พิมพ์ไว้ข้างต้น รบกวนทักมาอีกนะครับ ครับ เอาเลยนะฮะตอนนี้ที่ใครต้องการจะถามจะไถ่จะทักอะไรเชิญเลยนะฮะที่ถามไถ่อะไรเชิญนะเมื่อกี้แวบๆบอก เออพี่ อะไรนะครับขออนุญาตนะฮะ อยากให้พ่อแม่ส่งเรียนศาสนาจะต้องทำยังไงคะมีดูอาไหมคะ โอเคค่ะ อินชาอัลลอฮ์ลูกนะก็แป๊บหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวผมตอบให้ ข้าวเกรียบนะตอนนี้มีคำสั่งจากบอร์ด ซี อี โอ มานะฮะว่า ข้าวเกรียบตอนนี้ถ้าพี่น้องสนใจสั่ง inbox นะครับหลายรสนะฮะแล้วก็จะส่งให้ดูและสั่งวันนี้นะเขาเราจะส่งให้รอบวันอังคารนะครับอินชาอัลลอฮ์นะฮะเพราะตอนนี้ติดกับวันอีดอะไรด้วยวันตัชริกด้วยวันอังคารเราจะจัดส่งให้นะครับ อ่ะอยากให้พ่อแม่ส่งเรียนศาสนาทำยังไงครับดุอาให้อัลลอฮ์เปิดใจพ่อแม่นะครับและเราเองต้องแสดงความยืนหยัดว่าเราต้องการจะเรียนจริงๆนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับ นะขอดุอานะ แล้วก็อัลลอฮ์จะช่วยเหลือครับ อาจารย์ครับสมัยก่อนท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมละหมาดเหมือนที่เราละหมาดไหมครับวัลลอฮุอาลัมละหมาดการอิบาดัตอาจจะไม่เหมือนกันนะครับอาจจะไม่เหมือนกันแล้วแต่สภาพที่อัลลอฮ์จะให้ไม่เหมือนกันนะครับการอิบาดัตอาจจะไม่เหมือนไม่เหมือนกันนะแต่ละนบีเนี่ยอาจจะมีที่แตกต่างนะครับส่วนเขาละหมาดแบบไหนวัลลอฮุอาลัมนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับ อาจารย์ก๊อปแบบพรีเมียมค่ะอามีนครับอย่างมันยังเป็นของเอาละอย่างน้อยขอให้ก๊อปเกรดเอแล้วกันอินชาอัลลอฮ์นะขอบคุณมากมันก็พยายามอยู่นะ แต่ไม่ใช่อะไรวะเขาเรียกจีนแดงก๊อปปี้เสียนสันเจิ้นแน่นอนเซินเจิ้นอะไรไม่รู้นะก๊อปปี้แนวนั้นแหละครับผมนะ ผมเกือบทำซีนานะพี่ศิวดลบอกผมเกือบทำซีนาแต่ความเมตตาของอัลลอฮ์ทำให้ผมหลุดพ้นครับอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณอัลลอฮ์มากๆขอบคุณอัลลอฮ์ให้มากนะพี่หลุดจากซีนาได้ยิ่งใหญ่เราผู้ชายหนุ่มๆอ่ะบางทีจังหวะที่เคยพลาดในชีวิตอยู่กับผู้หญิงแล้วอ่ะเกือบจะซีนาแล้วแต่ไม่ทำซีนาได้สุดยอดขอบคุณอัลลอฮ์เยอะๆนะครับพี่นะ ขอบคุณที่เล่าให้ฟังนะครับพี่โบนี่โบวี่ขอเล่าตอบแทนอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณมากครับพี่ เอ่ออาจารย์ครูซอและปีกาครับผมวะอะลัยกุมุสสลามครับบังซอและ วันหนึ่งเราจะได้เจอกันอินชาอัลลอฮ์นะครับ หน้าผากย่นไปแล้วอย่าทำหน้าเครียดผมไม่เคยเครียดนะเครียดกับวัคซีนโควิดนี่แหละเครียดเล็กน้อยนะไม่รู้จะฉีดอะไรกันแน่นะครับผมชีวิต อาจารย์ขายอะไรบ้างคะก็ตอนนี้ที่เห็นหน้าจอก็คือข้าวเกรียบนะข้าวเกรียบนะครับแล้วก็อย่างอื่นก็คือผมก็จะวาดรูปขายด้วยแล้วก็ข้าวเกรียบด้วยนะผมทำงานศิลป์วาดรูปด้วยข้าวเกรียบก็ขายด้วยถ้าสนใจ inbox นะครับ inbox นะฮะ ขอบคุณมากนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ การขอดุอาบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆถือเป็นสัญญาณส่วนหนึ่งว่าอัลลอฮ์รักเขาไหมครับ อัลฮัมดุลิลละห์ใช่พี่น้องการที่เราอิบาดัตได้นี่คือความรักที่อัลลอฮ์ให้ ดุอาคืออิบาดัตพี่น้องอัดดุอาฮุวัลอิบาดะห์ดุอาคืออิบาดะห์นะฉะนั้นเราทำอิบาดัตได้แสดงว่าเรายอมให้อัลลอฮ์เรา เขาเรียก ยอมรับในความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์และเราทำอย่างนั้นได้อัลลอฮ์เมตตาให้เราทำได้ครับ